กตสตินประอุญญาดากบรีตสติตอิตรสะปะปะเรนะอุปอุญญคตสตินประอุยติหุสตินประอุเจนกสติประอิรสติประอุจิกสตประอุจินะติกรเจติรสตประหนจกนะตรสติรสติมาอปรเจตรสตประอุจิรอิติตประอุญกนะระอิรสติตอรเจตรสตินอิติรสตอิตมอุจิรสติติริรสติมอุจิรสติ วิสติพุทธนำอีนับภูมิมัดปุระเจตึงตึงเอาไว้กูจะมัดมึงแม่ตระเจตระสาให้มันตายโลกเพียงพี่แต่หงพี่แต่สตากูจะมัดทุกเรากูจะพูดพิตาโปรสเตนะมาคาตาอาเชตินะหะติรสเตตะโปรเจตติ อ่ามีชั้นเรียนใหญ่ขึ้นนะวางไปไปจะยุ่ง
เอ้ยกูจะไปแล้ว
เอออย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นแหละ
ไป กูจะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป มีฉันนั่งไม่ใครไป
มึงนี่ตัวดี
อะไร
มานี่
ตัวดีไง มึงอ่ะตัวดีมึงมาเที่ยวทำพี่กูอ่ะ มึงผู้หญิงหรือผู้ชาย
ปืนนะครับ
มึงจะมาสู่กับใคร
กูสั่งมาเขาสั่งกูมา
เอาสั่งมาก็
หัวหน้าวัดลงกูมันสั่งกูมา
ใครสั่ง
ไอ้ลอย มาจากเขมร
ใครมาจากไหน
มาจากเขมร
โอ้ยเขมรตายพูดไทยก็ไม่พูดไทยก็ไม่พูดเขมรก็ไม่ได้ ฉันก็พูดเก่งกว่าอีก เฮ้ยอยู่นี่นั่งอยู่ดินั่งตรงตรงสัตตกยมาตระยันกระสตินะโปรจิกตระสตินะมากระยรสตมอุญกระยรสตยรสตโปรจิกตระสตเนยรสตเปรขมินตะกดนั่นนี่นะเอากระเจตระสตเนกระยรสตินะกระติ ไปไปมานี่กลับมานี่กลับมานี่นั่งตรงนี้ ที่ไปไหม ที่ไปไหม
เดี๋ยวกูคิดก่อน
นี่นี่ตีนะหันมาทางนี้ไม่ฟันนะ
เออเออเออกูจะไปกูจะไปกูจะไป
ตีขาดนะ พูดยังไงพูดดีๆพูดมาทั่วใครพูดหยุดฮุบ
เขาสั่งกูให้พูดอย่างนี้ พูดยังไงเรา
ฉันจ้า
ฉันจะไป
เออนั่งดีๆนั่งระเบียบเรียบร้อยเป็นผู้หญิง พนมมือได้ นี่คือคำสั่ง พนมมือพูดเรียบเรียบเรียบร้อย นั่งดีๆก้มลง สัตถินำโปรชินและนางโกตระเสตินำโปรชินคาตระเจนกรสตินำโปรชินรสติติ อยู่ที่ตัวของคนฟังฟังคำให้ดี ไม่มีใครสั่งไม่มีใครสอนไม่มีใครทำให้จิตให้ดีอยู่ที่ตัวของเราเอง ทำจิตให้ดีอย่าให้เดือดร้อนคนอื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ดีอยู่ที่ตัวของเรา ทำจิตให้แน่แน่เวทนา พี่น้องบึ้งทำให้พี่น้องเดือดร้อนร้ายมืดกับมืดร้ายรักษายังไงก็ไม่หายดอกจากเป็นอย่างนี้ ที่บอกคือดูซะ อยู่ที่ตัวของเราจิตตัวของเราเอง สัทธปรมาไกเอตระสเตนะปะอุเนคตระสเอหิเอหิเอหิ
ท่านที่ช่วยข้าพเจ้าท่านไปจัดการไอ้ลอยแล้วข้า
อิรสติอันเตเอติรสติ
ข้าจะผ่านพ้นทุกอย่าง
อิรสตินะปรกติรสตินะปรจิต
ข้าถูกบังคับมา
นิรสตาปรนิกรสตินี่ตาปรจิรสติไม่มีเวรไม่มีกรรมซึ่งกันกันอย่าไปจองเวรจองกันเขาไปทางใครทางมันหากินบ้านใครบ้านมันจำไว้เด้อ
ไปจัดการไอ้รอยให้ข้าข้าจะไม่ฝึกคนทุกอย่างมันบังคับ
เอ้ยไปเที่ยวจัดการเขาไม่ได้มันเป็นบาปเป็นเวร
มันบังคับข้ามา
เออไม่ได้มันเวรเป็นกรรมหยุดพูดห้ามพูดใครให้สั่งให้พูด เดี๋ยวพูดติดนั้นเดี๋ยวปากบวมนะอืมอยู่จะเขาเขาสีปากบวมยัง น้องพ่อใหญ่เขาสอนไว้ให้เสตินาโปรกตหนอาระเจติกรสเตอโนเรจิรสเตนะโปรจิกนะหะโรจิกรสเตคาโตนิกระเจติกรสเตนะโปรจิกนะหะเจติกรสเตอโรเจนะคาอัตรสเตติ อืม แบมือสองมือ อ้าวให้เขาปลูกซะนุ่นน้ำมนต์ ไปกินน้ำมนต์ซะ
ด่าฉันอีตัวดี
อืมอันนั้นดอกตัวดีเลยไม่ใช่ตัวลาย
มึง มึง มึงอี
ตัวลายน่ะไม่ดี
มึงอีตัวดี
ตัวดีเลยดีแหละไม่ไม่ใช่ตัวลายถ้าตัวลายน่ะไม่ดี
ตัวช่วยเรา
อ่า ดีแล้วดีแล้วโอ้ยไม่อยากหรอกของมันนี่อยู่กับใจดิทำใจใหญ่ๆก็ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปช้ำใจหน่อย ดุนไปกินน้ำมนต์ไปอ่ะล้างหน้าล้างตาซะจะได้ว่า
มึงไม่ไป